รถไฟฟ้าสายสีแดงจากบางซื่อแล้วไปไหนต่อคลิปนี้ BOO Planet จะพาไปชม พื้นที่ที่เป็นเส้นทางที่จะต้อง สร้างต่อจากสถานีกลางบางซื่อผ่านตัวเมืองชั้นในของกรุงเทพ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับ หรือที่เขาเรียกช่วงนี้ว่า Missing Link ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง Boo Planet นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่หัวโค้งคาเฟ่นะครับ เป็น มีหลาย ๆ อย่างนะ เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ ตอนเย็นเขาก็จะมีทีวีให้นั่งดูบอลกันนะครับสำหรับใครที่ชอบดูรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะ เห็นรถไฟวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าสถานีกลางบางซื่อนะครับ คือไม่ใช่ด้านที่มีนาฬิกานะครับ ด้านที่ออกจาก เอ็ม อาร์ ที จะไปปูนซีเมนต์ตรงนี้นะฮะคงนึกออกนะครับ เนี่ยรถไฟมาแล้วขบวนยาวเลย รู้สึกจะมาจากภาคใต้ คือณปัจจุบันพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรถไฟแบบธรรมดารถไฟปูนปูนเนี่ยยัง วิ่งข้างล่างนะครับ ที่จอดเนี่ยนะครับก็คือสถานีบางซื่อนะครับ อยู่ไปทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยรถไฟทุกรูปแบบนะครับ ก็ต้อง ไปใช้ที่สถานีกลางบางซื่อข้างหลังนะครับ ก็จะต้องเป็นแบบ ยกระดับขึ้นไป อย่างสายเหนือสายอีสานที่เข้ามากรุงเทพก็จะต้องยกระดับมาตั้งแต่ตรงไหน เลยดอนเมืองออกไปตรงนั้นนะครับ ก็คือ รางเดียวกันกับรถไฟฟ้า ชานเมืองสายสีแดงนะครับ อีกหน่อยก็จะต้องเป็นระบบปิดทั้งหมด จะต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปที่ชานชาลารอรถไฟขึ้นรถได้นะครับ ไม่ใช่เป็น แบบตรงนี้ถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับ สถานีบางซื่อยังให้บริการอยู่ ซึ่งรถไฟปูนปูนนะครับ หรือที่เรียกว่า long distance นะครับ ทางไกลกับ รถไฟ commuter train หรือว่ารถไฟฟ้าชานเมือง หรือแบบสายสีแดงเนี่ยก็ใช้รางเดียวกันคือรางขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ แต่ว่าก็จะแยกชานชาลานะครับ แล้วก็อาจจะจอดไม่เหมือนกันนะครับ สถานีเนี่ยสีแดงก็จะจอดตลอด ส่วนรถไฟแบบเก่าเนี่ย ทางไกลเนี่ยก็จะจอดแค่ ดอนเมืองหรือเปล่า แล้วก็มาที่ บางซื่อเลย ทีนี้จากบางซื่อแล้วจะไปไหนต่อนะครับ ไม่ได้หมายถึงรถไฟอย่างเดียวนะครับ คือเราด้วยนะครับ ผมก็มาตามแนวรถไฟนะครับ ตรงที่เรายืนถ่ายนี่คือถนนเทิดดำรินะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ มันตัดกับถนนปฏิพัฒน์ลงมานะครับ แถวนี้เรียกว่าย่านอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อนาคตนะครับ รถไฟทุกอย่างนะครับ พอขึ้นไปที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็จะต้อง วิ่งข้างบนเลยนะครับ ทางยกระดับเห็นไหมครับ เขาทำมาถึงสุดตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปถึงสถานีหัวลำโพงนะครับ อย่างที่เราทราบดีนะครับ แต่ทีนี้ว่าตามกฎหมายแล้วพอผ่านเขตเมืองเนี่ย สมมุติในรูปก็คือสีเหลืองนะครับ ไม่สามารถจะทำแบบ ยกระดับได้นะครับ ก็จะต้องเลือกทำแบบที่มันอยู่ใต้ดินนะครับ หรือว่าคลองแห้งนะครับ ก็คืออยู่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ หลังคาอาจจะอยู่บนพื้นดินและอะไรแบบนี้นะครับ ที่ยากก็คือจะต้องก่อสร้างทางสถานีใต้ดินแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางแยกนะครับ ไปสายตะวันออกอีกสายหนึ่ง แล้วก็ยังมีที่เป็น Airport Link นะครับ แล้วก็ ความเร็วสูง สามสนามบินนะครับ มาทับซ้อนอยู่ในเส้นทางของสีแดงบางช่วงด้วยนะครับ แต่ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะลด จุดตัด บนถนนเนี่ยออกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่สร้างหรือว่าสร้างล่าช้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางนะครับ ไปยังภาคต่างๆได้ รางหนึ่งเมตรก็คือรถไฟฟ้าแบบเก่าแบบคลาสสิกแบบปูนๆนะครับ ถ้าเอาศัพท์แบบป้ายในสถานีกลางบางซื่อก็คือ Long Distance Train นะครับ ซึ่ง จะใช้ร่วมกับรถไฟฟ้า ชานเมืองสายสีแดงนะครับ หรือว่า Commuter Train เช่นกันนะครับ จะมีรางอีกแบบหนึ่งคือ Standard Gauge นะครับ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะครับ สำหรับ รถไฟฟ้าในเมือง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่า Metro Heavy Rail นะครับ แล้วก็จะใช้ร่วมกับ อนาคตเราจะมีรถไฟฟ้า ความเร็วสูง High Speed ในสถานีเขาก็จะแยกชานชาลากัน คือในอนาคตมันจะเป็นระบบปิดนะครับ มันจะไม่สับสนนะ เขาจะแยกทางเข้าออกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ที่เราซื้อตั๋วเข้าไป เพราะฉะนั้นแนวของรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งไปตามเส้นทางรถไฟของเดิมนะครับ คนที่บอกว่า เอ๊ะ น่าจะเลี้ยวไปทางนั้น หรือว่า ตัดไปทางนี้ก็คงไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ตรงตามสัดส่วน หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะเราไม่ใช่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นคนใช้บริการ สีแดงเนี่ยที่เปิดใช้บริการแล้วก็คือรังสิตมาบางซื่อ แล้วก็ ตลิ่งชันมาบางซื่อนะครับ Missing Link ก็คือจะทำต่อนะครับ เข้ามาในเมืองก็จากบางซื่อไปหัวลำโพง แล้วก็อีกสายหนึ่งจากบางซื่อไปหัวหมาก ทีนี้ให้ดูด้านบนก่อนนะครับ จากบางซื่อจตุจักร แล้วก็วัดเสมียน แล้วก็เป็นรอยปะนี่ก็คือมันจะมีอีกหลายสถานีนะครับ บางเขนหลักสี่ แล้วก็ไปที่สถานีดอนเมืองเนี่ย คือรถไฟฟ้าสีแดงเข้มเนี่ยก็จะจอดทุกสถานี ส่วนรถไฟแบบธรรมดาอนาคตถ้าขึ้นมาวิ่งบนทางยกระดับแล้วนะครับ ก็จะจอดที่ดอนเมืองแล้วก็วิ่งเข้าบางซื่อเลยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นของ ซี พี นะครับ Airport Rail Link แล้วก็ ความเร็วสูงสามสนามบินก็จะออกจากบางซื่อแล้วก็มาจอดที่ดอนเมืองนะครับ จะไม่จอดรับที่สถานีอื่น สีเขียวกับสีเหลืองก็คือความเร็วสูงสายเหนือสายอีสานนะครับ จะมีต้นทางที่บางซื่อแล้วก็จะมาจอดที่ดอนเมืองนะครับ แล้วก็จะไปต่างจังหวัด ส่วนสีแดงเข้มกับสีแดงอ่อนที่ตอนนี้สุดสายที่บางซื่อก็จะลากต่อลงมานะครับ มีสถานีสามเสนแล้วก็จะ สู่ระดับใต้ดินนะครับ เป็นสถานีร่วมที่สถานีราชวิถีไปเส้นไหนก่อนไปเส้นหัวลำโพงก่อนนะครับ ก็คือสายเหนือใต้แดงเข้มนะครับ จะมีสถานียมราช แล้วก็ขึ้นมาระดับพื้นดินที่สถานียศเส แล้วก็ เข้าที่สถานีหัวลำโพงนะครับ สายนี้อนาคตก็จะสร้างต่อไปที่ฝั่งธนนะครับ วงเวียนใหญ่มหาชัยก็จะต้องลอดใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ ก็ถือเป็นงานยากอีกเส้นทางหนึ่ง ทีนี้มาดูสายแดงอ่อนนะครับ ก็จะเลี้ยวไปทางเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ก็จะมีที่ตีคู่มาด้วยกัน ทำไว้เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็คือของ ซี พี เป็น Airport Link กับความเร็วสูง สาม สนามบินนะครับ แต่พอถึงตรงพญาไทเนี่ยจะยกระดับขึ้นไปเหนือ บี ที เอส ตั้งแต่สถานีพญาไทนะครับ ก็คือเส้นทาง Airport Link ที่ใช้อยู่ปัจจุบันที่สร้างมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ส่วนสีแดงอ่อนเนี่ยพญาไทเนี่ยจะอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็ตรงราชปรารภเนี่ยจะไม่มีนะครับ เพราะ เป็นการไล่ระดับอยู่ขึ้นมาบนดินที่มักกะสันนะครับ สถานีมักกะสันของสีแดงอ่อนเนี่ยก็จะอยู่ค่อมทางรถไฟก็คืออยู่ข้างๆกับ Airport Link มักกะสันของ ซี พี นะครับ ซึ่งจะเป็นฮับใหญ่นะครับ คือ High Speed สามสนามบินเนี่ย พญาไทกับราชปรารภไม่จอดนะครับ จากบางซื่อก็จะมาจอดที่มักกะสันเลย แล้วก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ ส่วน Airport Link ก็จอดทุกสถานีเหมือนเดิม รามคำแหงกับหัวหมากของสีแดงอ่อนก็จะอยู่ค่อมทางรถไฟข้างๆกับสถานีของ Airport Link เช่นกันนะครับ สุดสายที่หัวหมากอนาคตก็จะสร้างไปต่อถึงฉะเชิงเทราบางสถานีอาจจะดูทับซ้อนกันหลายเส้นทางนะครับ แต่ก็อนาคตพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรูปแบบการใช้งานจุดหมายปลายทางที่ต่างกันนะครับ โอเคครับ อธิบายแผนที่ยืดยาวนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูพื้นที่จริงนะครับของเส้นทางรถไฟนะครับ ที่จะก่อสร้างว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ใกล้กับสถานีสามเสนนะครับ ก็จะมีตลาดนัดคึกคักทีเดียวนะครับ ของกินมากมาย สำหรับอนาคตสถานีสามเสนเนี่ยก็จะเป็นสถานีที่อยู่ระดับ ผิวดินนะครับ เหมือนปัจจุบัน ก็จะมีสาย Missing Link เหนือใต้นะครับ ที่ตรงไปหัวลำโพงเนี่ยจะจอดที่สถานีสามเสนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเสาอันเนี้ยเขาตั้งแต่สมัยนู่นนะฮะ โฮปเวล ก็เป็นทั้งทางด่วนทางรถไฟยกระดับก็ล้มเลิกไปแล้วนะครับ ป้ายสถานีสามเสนเนี่ยเขาฟอนต์ตัวหนังสือก็จะคล้ายๆกับสถานีดอนเมืองนะครับ เขาบอกว่าตัวอาคารสถานีสำเสนนะครับ แต่ก่อนนี้จะสวยงามมากก็รื้อออกไปบ้างตอนที่จะสร้างโครงการโฮปเวลนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทันเหมือนกัน จะเห็นว่ามีสะพานลอยนะครับสำหรับข้ามไป ชานชาลาฝั่งตรงข้ามก็คือทิศทางกลับกัน แต่ว่า คนก็ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า รถไฟเป็นระบบเปิดนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นทางข้าม ธรรมชาตินะครับ ที่คนเดินข้ามไปข้ามมาด้วยความเคยชินนะครับ คือใครจะเดินเข้ามาที่ชานชาลาข้ามทางรถไฟก็ได้นะครับ แต่อนาคตก็จะต้อง New Normal นะครับ เป็นระบบปิด อันนี้รถไฟ ไปลพบุรีนะครับ มาถ่ายช่วงเย็นๆ สี่ห้าโมงนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้เห็นรถไฟหลายๆขบวนนะครับ ก็ บรรยากาศตอนคนกลับบ้านนะครับ จะเดินไปดูที่สถานีหน่อยนะครับ ทางก็แคบๆ จะข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยไม่ต้องข้ามรั้วนะครับ มันจะมีช่องที่ให้คนเดินข้ามไปนะครับ ส่วนตัวสถานีเนี่ย ในอดีตเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆสถานีดอนเมืองเหมือนกันนะครับ ที่จะมีแบบเป็นแฉกพระอาทิตย์นะตรงหน้าจั่วนะครับ จากสถานีสามเสนเราก็จะไปต่อนะครับ จริงๆผมก็ ไม่ได้ถ่ายวันเดียวกันนะครับ มีหลายๆจุดก็นั่งมอเตอร์ไซค์บ้าง นั่งแท็กซี่บ้าง เดินบ้าง ถ้าตามแผนที่ที่เมื่อกี้เราอธิบายก็จะเป็นสถานีราชวิถีนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานีร่วมนะครับของ รถไฟฟ้าสายสีแดงสองสายนะครับ แดงเข้มแดงอ่อน สถานีราชวิถีเนี่ยจะอยู่ใต้ดินนะครับ ตัวสถานีเนี่ยน่าจะอยู่แถวเนี่ยนะครับ แถวโรงพยาบาลรามาด้านหลัง ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพระราชวังสวนจิตรลดานะครับ หรือว่าอาจจะเลื่อนไปทางสี่แยก หลังกล้องนะครับ ที่ติดกับถนนราชวิถีทางด้านนู้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันตรงนี้ก็จะมีจุดจอดรถไฟนะครับ ขาเข้าขาออกกรุงเทพก็ คนใช้ ตรงจุดนี้เยอะทีเดียวนะครับ ก็จะมีตารางเข้าออกก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ มีเวลา เมื่อเส้นทางรถไฟ Missing Link สร้างเสร็จทั้งหมดนะครับ เส้นทางรถไฟของเดิมเนี่ยที่เราเห็นบนพื้นดินเนี่ยก็ยัง ใช้อยู่นะครับ ไม่ได้รื้อออก ก็ยังมีพวกขบวนขนส่งสินค้านะครับ หรือว่าขบวนราชพิธี หรือว่า อาจจะมีพวกขบวนท่องเที่ยวนะครับ อย่างที่ เราเคยทำคลิปนะครับ หัวรถจักรไอน้ำรุ่นโบราณนะครับ ปีหนึ่งเขาจะออกมาวิ่ง หกเที่ยวนะครับ คุณปู่คุณทวด เขาก็จะออกจากหัวลำโพงนะครับ ก็คงจะไม่ไปใช้ยกระดับขึ้นไปที่บางซื่อนะครับ หรือว่าอนาคตอาจจะมีแบบต่างประเทศนะ ที่เป็นทริปเที่ยวเมืองเก่าอย่างเงี้ยนะครับ ผ่านสถานีสวยๆอย่างสถานีจิตรลดาเนี่ยนะครับ ขบวนนี้ยาวทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะไปจังหวัดตรัง สถานีจิตรลดานี่ก็เป็นสถานีที่สวยงามนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ หัวหินบางปะอิน จิตรลดาบ้านปิน นครลำปาง แล้วก็มีที่ไหนอีกที่สวยๆนะครับ ก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ผมก็จะเดินต่อไปมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าตรงไปก็จะยมราชไปหัวลำโพงทางด้านนู้นนะครับ แต่ว่าผมเดินเลี้ยวไปทางข้ามถนนพระรามหกอ่ะ ก็จะเป็นที่ครั้งที่แล้วเราไปถ่ายชุมชนร่มไทรนะครับ ที่จะเดินไปทางพญาไทสักหนึ่งกิโล ที่มีการรื้อถอนชุมชนสองข้างทางรถไฟนะครับ ที่บุกรุกนะครับ เขากำลังจะมีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสามสนามบิน แล้วก็ Missing Link เนี่ยนะครับ ข้ามถนนพระรามหกตรงนี้ก็ข้ามยากเหมือนกัน พอข้ามไปตรงนี้จะมีจุดจอดรถไฟนะครับ ซึ่งคนมารอขึ้นรถไฟกลับบ้านกันเยอะนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าจุดจอดพระรามหกนะครับ ซึ่งอนาคตตรงนี้จะไม่มีสถานีนะครับ เพราะว่าตรงไปมันก็จะเป็นสถานีพญาไทนะครับ ก็จะไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ สีแดงนี่จะอยู่ใต้ดิน แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นถนนพญาไทก็จะมีทั้ง บี ที เอส แล้วก็ Airport Link นะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ยตรงกลางมีเลี้ยงไก่ <laughs> กลางทางแยกรถไฟเลยนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรด้วยได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวต้องระวังพื้นหน่อยนะครับตรงเนี้ย ก็พอจะมองเห็นว่าตรงนี้มีการรื้อถอนบ้านเรือนที่บุกรุกออกไปพอสมควรแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับก็มีการรื้อถอนออกไปนะครับ รถไฟมาแล้ว ขบวนนี้ก็ออกมาจากหัวลำโพงจะไปภาคตะวันออกนะครับ ปราจีนบุรี คนที่อยู่ทางชานเมืองของกรุงเทพนะก็ใช้รถไฟกันเยอะนะครับ ไม่ต้องรถติดแถวลาดกระบังอะไรพวกนี้นะครับ อนาคตไม่นานจากนี้ไปตรงนี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ก็ถ่ายทำไว้เป็นความทรงจำนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำที่รอรถไฟนะ คือมีที่นั่งมีหลังคาต้นไม้มีประดับกระจกอะไรซะสวยแบบคล้ายๆเป็นร้านค้าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สองข้างทางตรงนี้ก็บ้านของคนบุกรุกนะครับ อันนี้นกแก้ว นะครับ แล้วก็มีหมาแมว แล้วก็มีราวตากผ้าเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ จากตรงนี้ผมก็จะเดินไปข้างหน้านะครับ เพื่อขึ้นรถกลับบ้านนะครับ บี ที เอส คนที่แล้วเราเริ่มถ่ายจากสถานี บี ที เอส นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาถึงแถวๆนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับไป อนาคตเนี่ย รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างรวมทั้งสถานีพญาไทนะครับ ส่วน เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะเห็น Airport Link นะครับ ซึ่งปัจจุบันต้นทางก็อยู่ที่พญาไทนะครับ เหนือ บี ที เอส นะครับ อนาคตก็จะต่อมาทางด้านนี้ แล้วก็จะลดระดับลงมาเป็นระดับใต้ดิน ซึ่งก็จะมีเป็นไฮสปีดสามสนามบินด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จากบางซื่อ แล้วก็เส้นทาง Missing Link ถ่ายให้ดูบางจุดนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Boo Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ